สวัสดีเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้า กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน พ้อกันอีกแล้ว ในวันอันตอนเช้าๆ ของวันใหม่เนาะจ้ะเนาะ อากาศก็ดีดีค่ะ อากาศอันแดดออก แดดออก แต่ว่ามันเป็นอากาศหนาวเด้อค่ะ อยู่พี้ อยู่เฮือนเอื้อยตุ๊กตานี่ อยู่นี่ตอนนี้ข้างนอก 0 องศาเซลเซียสจ้า แต่ว่าแดดออก ตอนบ่ายๆ เพิ่นสิบอกว่ามันสิมีอันฝนตก ฝนตกแล้วก็แดดออกสิค่ะ มาค่ะ พอดีก็อันเบิ่งนั่งเสลี่ยงเสลี่ยงเลยเนาะค่ะ เพราะว่าขาตั้งอันเครื่องอันโทรศัพท์เอื้อยอันมันตก มันเลยหัก มันเลย ก็เลยอันบ่ได้ใช้จ้ะ มาใช้อีกอันหนึ่งนี่เพิ่น อันนี้มันเป็นตั้งซื่อๆ สินะ มันเลย อันอีกอันน้อยนี่มันเพิ่นสะดวกมือสินะ เอื้อยเพิ่นยังบ่ได้ไปซื้อ เพราะว่าอันอยู่ทางพี้เขายังบ่ได้เฮออันร้านเลินเพิ่นเปิดเพิ่นปิด เพราะว่าอันการเจ็บป่วยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยยังบ่ได้เบิ่ง เอื้อยก็เลยอันใช้อีกอันหนึ่งไปก่อนอะ ก็เลยเบิ่งค่ำซะกัน ค่ำน่ะนั่งข้างหันข้างเพิ่นน่าเกลียดแม่นค่ะ เฮาก็บ่ทำไปแน่ เพราะมันเป็นเช้าๆ อยู่ เฮาต้องรักกันเยอะๆ เบิ่งอันนี้ค่ะ กาแฟกับกล้วย เอื้อยน่ะพามากินอาหารเช้ากับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน กล้วยจ้ะ กล้วยเหมือนเดิม กาแฟดำกับกล้วย เอ้ย ก็น่าขันเลยสินี่สะดวกจังนะพัน แล้วเพราะว่าเราคือว่าเอาข้างเสิร์ฟค่ะว่า ก็ มาค่ะ อาหารเช้ากับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันกับกาแฟดำค่ะ เหมือนเดิม ดื่มเทื่อเหลือก็แซ่บเท่านั้นเนาะค่ะ แต่ดื่มเยอะก็บ่ดีเนาะค่ะเด้อ ก็เป็นนั้น เยอะมันเกินนั้นสามแก้วต่อมื้อ คำว่าผู้เหลืออันสุขภาพบ่อยากคักก็ได้ แต่ถ้าสุขภาพดีก็ดื่มได้ตามสะดวกเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่การดื่มกัน แต่ถ้ามันเยอะเกินก็ไม่ดี เยอะเกินก็ไม่ดี หลายไปก็บ่งาม น้อยไปก็บ่งามนะ คือเพิ่นเว้าเฮานะคะ ก็เอาให้มันพอดีพอดีจ้า ก็บ่ติดอกค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ไปหากันก็ ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ไปหากันเนาะ เว้าซื่อนี่บ่ อยู่นี่ไปชุมนุมกันซี้ซั้วก็บ่ได้เด้อค่ะ เกินสามคนมันก็ปรับ ปรับคนละ 400 เหรียญ ที่เอื้อยตุ๊กตาเว้านี่คือการไปชุมนุมกันข้างนอกค่ะ โดยอันบ่ใช่เหตุนำสวนสาธารณะ ไปอันที่ว่าบ่จำเป็นไปจับกลุ่มกันซี้ค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่นำเฮือนไปหากัน อันคนไปเยี่ยมกันปกตินี่ก็บ่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็บ่ได้ไปหากันแล้วบ่ค่ะนะ เพราะว่ามันก็เซฟตัวเองเนาะค่ะเนาะ อันแต่ละคนก็ได้ เด็กน้อยมันก็บ่ได้ไปอัน ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ได้ไปเยี่ยมมันผู้อุ้ยแม่อุ้ยซี้นะ เพราะว่าผู้อุ้ยแม่อุ้ยเป็นกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงการติดเชื้อซี้ค่ะ มันก็เลยเป็นเงียบค่ะ ก็เห็นแต่อันทางหน้าบ้านเอื้อยตุ๊กตา กับหน้าบ้านหลังบ้านก็เห็นแต่เหิงๆ ยังเห็นคนเอาสัตว์เลี้ยงออกไปอันเดินซี้ค่ะ เพิ่นอันออกกำลังกาย แล้วก็แป๊บนึงก็เห็นเพิ่นเข้ามาซี้เนี่ย แต่ว่าทุกคนก็ใช้ชีวิตปกติเด้อค่ะ ก็ถ้าไปจ่ายกับข้าวเอื้อยก็ไป แต่ก็เพิ่นก็บอกว่าเฮอห่างกันเมตรครึ่ง เฮาก็ เพิ่นก็มีอันรถเข็นอยู่ค่ะเด้อ เพิ่นสิเอ็ดเป็นอันขีดเป็นขีดอยู่ มันก็เป็นจุดๆ อยู่ ก็เฮาก็ต้องอันนั้นทำตามค่ะ เพราะว่าบางทีเข้าไป เฮาความเคยชินของคนนะคะเนาะ เข้าไปแล้วก็แบบจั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 บเสีย อันนี้เพิ่นเป็นระยะระยะซี้นะ ถ้าไปเกื้อกันหลายก็ เพิ่นก็ว่า โอ้ย อย่ามาเกื้อซั่นเด้อ เพราะมันสิเป็นจุด คนก็เลยทำไปโดยอัตโนมัติค่ะ ก็เป็นนั้น ต้องใช้เวลาอีกหลายอาทิตย์อยู่ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ประกาศยกเลิกว่าตามสะดวก แต่บ่ ยังมีกฎอยู่ค่ะ ยังเป็นกฎเคร่งอยู่นี่ เอาค่ะ คนอยู่ทางบ้านก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ก็มีแต่ดูแลสุขภาพ ก็นอนก็พักผ่อนให้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ มันจะได้มีอันพลังอันงานที่น่ะต่อสู้ อันก็ทำใจสบายๆ ค่ะ ให้มันเข้มแข็ง ก็มันเป็นช่วงทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ทั่วโลกมันเป็นหมด ก็ต้องอันดูแลตัวเอง เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็มีแต่บอกว่าดูแลตัวเอง แล้วก็บ่จำเป็นก็บ่ไปอันหากันค่ะ คันช่วงนี้ก็ได้ก็เพลาๆ ลงว่าซั่นนี่ไปค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเอง เฮินทำตัวให้มีความสุขเนาะค่ะ ก็ทำงานทำการ ก็อยู่กับครอบครัวก็ให้มีความสุขค่ะ แล้วก็เบิ่งคลิปเอื้อยตุ๊กตาไปนำ ก็ถ้าชอบก็อันกดอันต่อๆ กันไปค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยแด่ แล้วก็ว่าสิเหลือสันก็บอกว่ามีแต่บอกเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน ก็มีแต่บอกว่าขอบคุณเด้อจ้าที่ติดตามเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน แล้วก็ลงท้ายด้วยสไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝัน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีเด้อจ้า